ให้ผู้นั้นปฏิเสธตนเอง มัทธิวบทที่ 16 ข้อที่ 24 พระเยซูเรียกให้เราทิ้งความบาปของเรา และวางใจให้พระองค์นำเราสู่ชีวิตนิรันดร์ เรียกให้เราเชื่อในพระคำของพระองค์อย่างสมบูรณ์ และเรียกให้เราทำตามพระคำของพระองค์ พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเหนือทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรา ไม่ว่าจะเป็นความอยากของเรา หรือความพึงพอใจของเรา หรือมิตรภาพของเรา เราเต็มใจที่จะทิ้งทุกสิ่งที่ขัดขวางการดำเนินชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณหรือไม่ ตัวเราไม่ใช่ของเราเอง หรือแม้แต่ทุกสิ่งที่เราเป็นเจ้าของก็ตาม ทุกสิ่งเป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้า เรามีเป้าหมายที่จะถวายเกียรติสิริแด่พระเจ้าทุกเวลา ในทุกสิ่งและภายใต้ทุกสถานการณ์ พระองค์จะนำเราสู่ความปลอดภัยและสันติสุข ผู้รับใช้ที่ดีจะเชื่อฟังเจ้านาย และลูกที่ดีจะยอมเชื่อฟังพ่อผู้เปี่ยมด้วยปัญญาและความรัก เราถูกเรียกให้ปฏิเสธตนเอง เพื่อพระเยซูผู้ยอมตายเพื่อเรา จะได้หลุดพ้นจากความบาป และบัดนี้พระองค์อยู่ในสวรรค์ และกำลังอธิษฐานเพื่อเรา พระองค์เป็นตัวอย่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผู้ที่ปฏิเสธตนเองที่บนกางเขนนั้น ข้าพระองค์จะมีชีวิตและเติบโตเหมือนจอมเจ้านายของข้าพระองค์มากขึ้น ข้าพระองค์จะสำแดงความรักแท้ของพระองค์แก่ผู้อื่นมากขึ้น ดังที่พระองค์ได้ทำในกาลิลี ข้าพระองค์จะปฏิเสธตนเองมากขึ้น ข้าพระองค์ปรารถนาที่จะเป็นเหมือนจอมเจ้านายของข้าพระองค์มากขึ้น